แล้วก็เรือนจำจังหวัดนั้น แต่ครั้งนี้ทางด้านของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิษณุโลก ซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงนะฮะ ล่าสุดวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเราที่พิษณุโลก บอกว่าทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิษณุโลกนายณรงค์จุ้ยเสยเนี่ยฮะมีการออกมาเปิดเผยเหมือนกันบอกว่าทางด้านของผู้กำกับโจ้แล้วก็พรรคพวกรวมกันเจ็ดคนเนี่ยมาอยู่ที่เรือนจำกลางพิษณุโลกทั้งหมดนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยบอกมาถึงเนี่ยนะฮะได้มีการแบ่งออกเป็นสองชุด ชุดแรกคือห้าคนแรกจะขังอยู่หนึ่งห้อง ชุดที่สองคืออดีตผู้กำกับโจ้กับทางด้านของพวกก็ยังอยู่อีกหนึ่งห้อง มีการปฏิบัติกับนักโทษผู้ต้องขังเท่าเทียมกันทุกคน ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษแต่อย่างใด มีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาถามหน่อยซิทางด้านผู้บัญชาการเรือนจำว่าทางด้านของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำวันแรกเครียดไหม ปรากฏว่าผู้กำกับโจ้เข้าเรือนจำวันแรกเครียดนะคุณผู้ชม เห็นบอกว่ามีอาการเครียดเล็กน้อย เนื่องจากว่าเอ๊ะถามว่าเครียดเรื่องอะไร ทางด้านของคุณณรงค์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิษณุโลกบอกว่าเครียดเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน เพิ่งจะเข้ามาอยู่วันแรก เคยอยู่แต่ข้างนอก ต้องมาถูกกักขังคนเรามันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดา และในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ทางด้านของ